ชายคนนี้สั่งอาหารจากแอปสั่งอาหารออนไลน์แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติ ทุกครั้งที่มีรถมาส่งอาหาร อีกาตัวหนึ่งจะมารอเกาะที่ต้นไม้ เหมือนกับมันรู้ว่าเมื่อมีรถมาจอดหน้าบ้านและคนถืออาหารออกมา นั่นแปลว่ามันกำลังจะมีอาหารกิน พฤติกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้ง มันสร้างปัญหาจนทำให้เจ้าของช่องที่ชื่อว่ามาร์ค ล็อบเบอร์เนี่ยถึงกับหัวร้อน บางครั้งมันก็ไม่ได้มาเพื่อกินอาหาร มันทำให้แก้วน้ำเขาหกแล้วมันก็จากไป เหมือนกับว่ามันมาแกล้งเพื่อความสนุกสนานก็เท่านั้น วันนี้เราจะพาไปดูความฉลาดของนกสีดำที่ไม่ใช่นกขุนทอง พวกมัน
An instrument.
สามารถเล่นดนตรีได้ ไม่ใช่แค่การกดมั่วๆแต่ถึงกับเล่นกันเป็นเพลง การใช้ฝาเปิดขวดน้ำ ไม่ใช่ การใช้ปากเปิดฝา หรือแม้แต่ความฉลาดอย่างแยบยลของมัน ครั้งหนึ่งมันเคยต้องการกินน้ำที่มีนกสายพันธุ์อื่นกินอยู่ มันใช้วิธีที่แยบยลโดยการจิกขนที่หางของนกอีกตัวหนึ่ง จนนกอีกตัวหนึ่งคิดว่าเพื่อนของมันนั้นมาแกล้ง มันใช้จังหวะนี้เนียนเข้าไปเพื่อได้อาหารที่มันต้องการ น่ะมีความสุขเชียว เคยมีการทดลองหนึ่งที่ต่างประเทศ โดยการให้ชายสวมหน้ากากคนหนึ่งทำการกลั่นแกล้งอีกาจนพวกมันไม่ชอบ และผลที่ได้ก็คือ ไม่ว่าใครก็ตามที่ใส่หน้ากากอันนั้นก็จะถูกพวกมันขี้ใส่ การทดลองนี้ยาวนานไปถึงสิบปี และพบว่าลูกหลานของมันก็ยังคงเกลียดชายสวมหน้ากากเหมือนเดิม แต่ก็มีกรณีที่ความฉลาดของมันถูกใช้เป็นประโยชน์ มีการฝึกอีกาให้คาบธนบัตรมาเพื่อแลกกับขนม ผลที่ได้ก็คือมันไปขโมยเงินเก็บมาไว้บ้านตัวเอง หรือแม้แต่การที่พวกมันใช้ขนมปังธรรมดาเพื่อลอยปลาขึ้นมากินเหยื่อ พวกมันรู้ดีว่าการลงทุนเพียงเล็กน้อยทำให้ท้องของพวกมันอิ่มขึ้น หรือแม้แต่อีกาที่อยู่ในป่า มันไม่สามารถใช้ปากเข้าไปกินหนอนที่อยู่ในโพรงไม้ได้ มันจึงใช้ไม้ค่อยๆงัดหนอนขึ้นมา ถึงแม้พวกมันจะดูเป็นสัตว์ที่ฉลาด แต่ว่าก็มีบางมุมที่มันเล่นซนเป็นเหมือนกัน มันไถลลงจากหลังคาเหมือนกับสไลเดอร์ หรือแม้แต่ห้อยโหนกิ่งไม้เหมือนกับชิงช้า เคยมีการสังเกตอีกากับลูกเกาลัดในเมือง มันไม่สามารถกระเทาะเปลือกออกมาได้ มันจึงโยนลูกเกาลัดลงบนพื้นถนน และให้รถที่ผ่านไปผ่านมาเหยียบ และหลังจากนั้นมันก็รอสัญญาณไฟคนข้าม เพื่อมากินลูกเกาลัดที่มันโยนลงมา